สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้ 18 นาฬิกาเศษๆนะครับ 27 สิงหาคม 2568 เกาะติดสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอสมนะครับณ 27 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็วันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณา เรื่องต่างๆ ในการออกกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่ง วันนี้ มีการถ่ายทอดสดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 16 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันพุธที่ 27 สิงหาคม 2568 เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 9 นาฬิกานะ เราก็ติดตามข่าวมาเรื่อยๆ จนถึงเวลา 17 นาฬิกา 50 กว่านาทีนี่แหละครับ ก็ปรากฏว่า ในการพิจารณากฎหมายต่างๆ ของสภาผู้แทนราษฎรนั้น ยังไม่ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศจุดๆนะครับ แต่ว่าร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนี้ มีอยู่ใน วาระการประชุมอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่จะมีการพิจารณา แต่ว่าเรื่องในสภาผู้แทนราษฎรมีเรื่องพิจารณาหลายกฎหมายมากช่วงนี้ ก็จนถึงใกล้ๆ 18 นาฬิกานี่ ยังไม่ได้หยิบยกร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมาพิจารณาอยู่นะครับ ยังพิจารณากฎหมาย ฉบับอื่นๆอยู่ ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่า จะพิจารณาได้เมื่อไหร่ ร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ ซึ่งใครที่ดูถ่ายทอดสด ทางเว็บไซต์รัฐสภานะครับ ก็มีตัวหนังสือวิ่ง อยู่ในนั้นอยู่นะครับ ว่าการประชุมวันนี้ประธานในที่ประชุมแจ้งให้ทราบเรื่องอะไร เรื่องพิจารณาแล้วเสร็จ โดยวุฒิสภาไปแล้วมีกี่เรื่อง เรื่องเร่งด่วนที่สภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณามีเรื่องอะไรบ้าง และในจำนวนนั้นมีร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศจุดๆอยู่ด้วยนะครับ ก็ นำมาแจ้งข่าว ให้พี่น้องอสมทราบว่าจนถึง 17 นาฬิกาเศษๆวันนี้ 27 สิงหาคม 2568 ยังไม่ได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอสมนะครับ ต้องติดตามข่าวต่อไปว่าจะพิจารณาวันไหนนะครับ เพราะว่าเรื่องในสภา มีมากจริงๆนะครับ ตลอดการประชุมทั้งวันวันนี้สภาผู้แทนราษฎรก็มีการพิจารณา หลายมาตราหลายกฎหมายนะครับ แล้วก็คณะกรร มาธิการพิจารณาปรับแก้ กฎหมาย นั่นกฎหมายนี่และมีการ แก้ไข มาตรานั้นมาตรานี้ก็มีการโหวต ให้ความเห็นชอบโน่นนี่นั่นเป็นระยะระยะตลอดทั้งวันเลยวันนี้ครับ ส่วนร่างพรบสมต้องติดตามกันต่อไปว่า ท้ายที่สุดแล้วจะพิจารณาหยิบยกมาพิจารณาวาระที่ 1 วันไหนครับ วันนี้ยังนะครับ วันนี้ยัง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ